สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับช่องชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ล ชาแนล พบกันกับมาดามเปิ้ลอีกเช่นเคยนะคะสำหรับช่องชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ลนะคะ ซึ่งช่องมาดามเปิ้ลเป็นช่องที่สอนเพื่อนๆชงกาแฟและสูตรน้ำชงต่างๆ มาดามมาวางไว้ให้หน้าเพจเต็มไปหมดเลยนะคะ ใครที่กำลังตกงานใครที่กำลังมองหาสูตรเพื่อที่จะเปิดร้านกาแฟนะคะ หรือใครที่กำลังเกษียณอยากมีรายได้ในยามเกษียณก็ลองเข้ามาดูสูตรได้นะคะ ที่ช่องของมาดามมีให้ติดตามสองช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook หรือจะเป็น YouTube ชื่อช่องชื่อเดียวกันนะคะ ชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ลเข้ามาดูสูตรมาเอาสูตรจากมาดามเปิ้ลไปทำมาหากินได้เลยค่ะ ส่วนใครที่ทักแชทมาดามเปิ้ลมาถามถึงเรื่องหนังสือสูตรเป็นเล่มแบบนี้นะคะ หลายคนมากๆ ทักมาถามมาดามเยอะมาก มาดามเข้าใจนะคะ เพราะว่าเปิดร้านกาแฟมันเป็นอะไรที่ง่ายนะคะ มันไม่ต้องมาผัดมาทอดมาปรุงมาวางไว้ยังไม่รู้เลยจะขายได้ขายไม่ได้ แต่เปิดร้านกาแฟก็คือมันเป็นอะไรที่ทำตามสั่งแล้วเราก็ชงแก้วต่อแก้ว มันก็จะง่ายกว่านะคะ ก็มาดามพร้อมส่งนะคะสำหรับสูตรเป็นเล่มแบบนี้นะคะ มีสูตรแก้วยี่สิบสองออนกับสูตรถุงกระดาษ ตรงนี้คือทางลัดของคุณ คุณไม่ต้องเสียเวลาไปหาคลิปนั่นก็ไม่เจอหาคลิปนี้อยู่ไหนวะ บางครั้งจดแล้วงงเองก็มีนะคะ สูตรเล่มนี้นะคะมันก็จะเป็นทางลัดของคุณนะคะ เป็นสิ่งที่คุณไม่ต้องไปตามหาสูตรนั้นอยู่ไหนสูตรนี้อยู่ไหน แค่ทำตามในนี้ เขาบอกให้คุณใส่อะไรคุณก็ใส่ตามนี้แหละค่ะ ไม่มีอะไรยาก เพราะมาดามเองก็เริ่มจากแบบนี้เช่นเดียวกัน มาดามก็เป็นคนชงกาแฟไม่เป็นมาก่อน แต่อาศัยว่าตัวเองไปเรียนมา แล้วสุดท้ายแล้วไอ้สิ่งที่เรียนมาก็จำไม่ได้หรอกค่ะ ก็ต้องมาเปิดสูตรดูอยู่ดีอะเออโอเลี้ยงชงยังไงวะ น้ำตาลกี่ช้อนวะเอ่อกาแฟชงยังไงวะ มาดามก็เติบโตมาจากการดูสูตรนี่แหละค่ะ ดังนั้นนะคะ เพื่อนเราหลาย ๆ คนที่สั่งซื้อสูตรจากมาดามไปตอนนี้เติบโตกันแล้วทุกคนเลยนะคะ ขายดียอดขายปังๆกันทั้งนั้นเลย ใครสนใจก็ทักแชทเข้ามาได้ตามที่อยู่ที่มาดามวางไว้ให้นะคะยายพุตานหล่อนจะนอนตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย โอ้ หลับไปละปล่อยเขาปล่อยเขาไป คลิปนี้มีเพื่อนๆขอกันเข้ามานะคะสำหรับสูตรนมหมีโอริโอปั่นแก้วยี่สิบสองออนมาดามทำยังไงนะคะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวมาดาม rerun ให้ดูใหม่จริงๆมาดามเคยทำไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ไม่เป็นไรนะคะ ก็มาดามเข้าใจเพราะว่ามันก็จะมีคนใหม่เข้ามาตามดูอยู่ตลอดเวลานะคะ คนที่เขายังไม่รู้เลยว่ามันชงยังไงก็มีดังนั้น เราก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้กับเพื่อนๆทุกทุกคนนะคะใครที่ทำไปแล้วก็นั่งดูกันพอเพลินๆเป็นเพื่อนกันนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้มาดามหน่อยนะคะ ส่วนใครที่เป็นคนใหม่ยังไม่เคยทำเลยตั้งใจเรียนให้ดีนะคะ เราก็มาเริ่มต้นกันเลยนะคะ โดยการที่ใช้นมหมีนะคะหนึ่งกระป๋องเลยนะคะ มาใช้นมหมีหนึ่งกระป๋องเลยนะ หนึ่งกระป๋องแบบนี้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ อ่ะ พอได้นมหมีหนึ่งกระป๋องแล้ว เราก็ใส่ตัวนมข้นนะคะ นมข้นมาดามจะใส่ลงไปที่ สี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ อ่ะนมข้น สี่สิบมิลลิลิตร นะจ๊ะ จากนั้นนะคะใส่นมข้นจืดลงไปอีก สามสิบมิลลิลิตร ค่ะ มาแล้วก็น้ำเชื่อมนะคะสูตรปั่นต้องใส่ความหวานให้ถึงนะคะใส่ความหวานไม่ถึงมันก็จืดน้ำเชื่อมใส่ลงไปอีกสามสิบมิลลิลิตรค่ะ อ่ะคราวนี้เธอก็คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันเลยคราวนี้เราก็จะพร้อมปั่นแล้วนะคะ นอนสบายเลยเนาะเนี่ย แมวดิฉันเนี่ยยายพุตานเนี่ย นอนฟังสบายเพลินเชียว อืมสบายกว่าหลอนนะไม่มีละ อ่ะมาคราวนี้เตรียมพร้อมปั่นกันนะคะทุกคนเราก็เอาเครื่องปั่นเรามาเลยใส่ลงไปเลยจ้ะ แล้วเธอก็เอา แก้วยี่สิบสองออนตักน้ำแข็งมาเลยจ้ะ หนึ่งแก้วแบบนี้นะคะ พอเราปั่นได้แบบนี้แล้วนะคะเราจะเตรียมมาโอริโอใส่ลงไปนะคะโอริโอใส่ลงไปสามชิ้นนะคะก็ปั่นพอหยาบๆไม่ต้องให้มันละเอียดมากนะคะก็บีโอริโอลงไปอย่างนี้นะคะใส่ลงไปในเครื่องเลยนะ สามชิ้นนะคะหรือเธอจะ เหลือไว้ครึ่งชิ้นก็ได้เอาไว้ตกแต่งแก้วนะคะเหลือไว้ครึ่งชิ้นอย่างเงี้ยหรือชิ้นหนึ่งเลยก็ได้เอาไว้ตกแต่งแก้วก็ได้หรือเธอจะปั่นไปเลยก็ได้นะคะได้หมดแต่ว่าเวลาปั่นอย่าปั่นจนเพลินนะจ๊ะปั่นแค่พอให้มันแบบมีความกรุบกรุบนะ โอเค ไงตกใจละสิรอน โอ้แล้วก็มานั่งอยู่ตรงนี้ คราวนี้เราก็พร้อมเสิร์ฟกันได้เลยจ้ะทุกคน เธอก็จะเหลือไว้ครึ่งชิ้นแบบนี้นะคะตกแต่งตรงแก้วอย่างนี้ก็ได้นะคะทำแบบนี้ก็ได้โอเคก็ปิดฝาพร้อมเสิร์ฟกันเลยนะคะ ก็เรียบร้อยไปแล้วนะคะสำหรับสูตรนมหมีโอริโอปั่นแก้วยี่สิบสองออนค่ะ มาคราวนี้ฉันจะได้รีวิวพวกเธอดูสูตรของฉันมันเป็นยังไงทำไมถึงขายดีนักขายดีหนาเชมเซ อืม มันจะมีความนัวนะคะมีความนัวแล้วมันก็จะมีในส่วนของรสชาติของโอริโอเข้ามาด้วย มันก็เลยกลายเป็นความกลมกล่อมได้อย่างลงตัวนะคะใครที่ดูสูตรแล้วนะคะเอาไปปรับใช้ดูคุณจะลดหวานคุณจะเพิ่มหวานคุณทำได้เลยนะคะลูกค้าแต่ละคนเขาชอบไม่เหมือนกันมาดามพูดเสมอว่าแก้วนี้ไม่ได้พอดีสำหรับทุกคนมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะคะคนบางคนอาจจะบอกจืดจังเลยบางคนอาจจะบอกหวานเกินไปจังเลยก็มีเพราะว่าคนเรามันชอบไม่เหมือนกันเนาะดังนั้นก็ดูแล้วเอาไปปรับใช้ให้เข้ากับลูกค้าตัวเองว่าลูกค้าตัวเองชอบกินประมาณไหนหวานประมาณไหนนะคะ โอเค คลิปนี้มาดามเอามาให้ทุกคนแบบฟรีๆกันไปที่เรียบร้อยแล้ว ไม่ขออะไรมาก ขอแค่กดไลค์กดแชร์ให้มาดามหน่อย ขอแค่นี้จริงๆนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ อี พี หน้าคอยดูว่ามาดามจะพาเพื่อนๆทำอะไร ฝากติดตามด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย